สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการ
ออกรถ ไม่ต้องใส่ตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ เลย
นี่ได้ค่ะไม่ใส่แมส
ระยะห้าเมตรฉันว่าฉันยิงบ่ผ่าน
โอ้ย
วานิโมพเนจร
บักปลาสวยมากถ้าเทียบกับงูสิง
คือ มันพูดอยู่นะประโยคเนี่ยมึงเป็นอะไรมากไปอีกครับตอแหลจันดาน
ไม่ตายมึง
ยิงไม่ตายว่ะ
ก็ตายอยู่แล้ว
เฮ้ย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  ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนออกรถไปที่ห้วยเสือเฒ่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนจ้า
บ้านห้วยเสือเฒ่าแห่งนี้นะคะนอกจากจะมีของกินอร่อยๆแล้วยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายให้เราได้เล่นอีกด้วย
ซึ่งเป็นหมู่บ้านอะไรคะ
เป็นหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยงคอยาวจ้า โอ้ my god จะบอกว่าวันนี้แบบพวกเรา
สู้ชีวิตมาก
สู้ชีวิตมากแต่ชีวิตแม่งสู้กลับว่ะอีดอก ชีวิตสู้กลับไหม
ชีวิตสู้กลับมากร้อนเวอร์
ชีวิตสู้กลับไหม
สู้กับสุด
ชีวิตสู้กลับไหม
สู้กับแบบสุด
บักปลาสวยมากถ้าเทียบกับงูสิง
คือ มันพูดอยู่นะประโยคเนี่ยมึงเป็นอะไรมากไปอีกครับ
ก็เตรียมขิตไปเลยจ้า
วานิโมพเนจร
คุณผู้ชมและนี่ก็คือหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่านะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นร้านค้าของหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่านะฮะหรือว่าหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนั่นเองทางข้างหน้าก็จะมี รูปปั้นของกะเหรี่ยงคอยาวนะฮะที่อยู่
นี่คือรูปปั้น ถ้าเป็น
สองคน
กะเหรี่ยงคอยาวก็คือชนเผ่าหนึ่งนะคะในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินลงไปชมหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวพร้อมๆกัน
ต้อง และนี่นะคะก็จะเป็นมาตรการของเขานะคะในการเข้าหมู่บ้านนะคะก็จะมีแบบตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อหกนะคะไม่ว่าจะเป็นการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าการสวมหน้ากากอนามัยนะคะซึ่งเราก็ ทำตามทุกอย่างแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ตามไปกันพวกเรา ร้านปิดหมดเลยวันนี้มาถูกหรือเปล่าวะ
โอ้
ทุกคน
เบื้องหลังของแบบเพียว
เราสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับอีกแล้ว ร้านปิดจ้ะทุกคนตอนนี้เหมือนเรามาเที่ยวแม่สายแล้วแม่สายปิดอะ
ชีวิตสู้กลับว่ะ โอ้
ตอนนี้ feel แม่สายปิดอะทุกคนช่วงนี้มันเป็นช่วง low season ด้วยเนาะมันก็เลยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวหมู่บ้านเขาก็อาจจะแบบไม่ค่อยเปิดเนาะ
นี่ค่ะ อ่า ทานโทษนะฮะปาด้านี่รุ่น limited หรือเปล่า
ชิคชิคค่ะ
ป้าดาค่ะป้าดา
โอ้ อากาศคือร้อนมากคุณผู้ชมแต่ว่าด้วยความที่ที่นี่เนี่ยค่อนข้างชุ่มฉ่ำไปด้วยสายน้ำแล้วก็ ลำธารเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะแบบเอ้ยไม่ได้ร้อนมากนะคุณผู้ชม
เออได้เหมาะเวอร์
คอยาวอยู่นะ
ปังมากสาว
อันนี้มีกี่ห่วงอะขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะนี่เขาใส่เพื่ออะไรอะคะ
เป็นประเพณีอันนี้ต้องใส่ตั้งแต่เด็กเลยไหมคะใส่ตั้งแต่กี่ห่วงอะคะอ๋อใส่ตั้งแต่แค่นี้แล้วก็ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเท่านี้ถ้าใส่มากสุดเท่าไหร่ห้ากิโล อันนี้อันนี้กี่กิโลคะอันนี้หนึ่งหนึ่งกิโล
เป็นไงบ้างความรู้สึกชมหนักไหม
หนักนะหนัก
หนักจริงเหรอ
อันนี้ใส่ตลอดเลยไหมคะห้ามถอดเลยไหมคะไม่ถอดเลย
โอ้ไม่โทนเลยเหรอ
เออหนักอยู่
แล้วถ้าเวลาอาบน้ำนี่ก็ต้อง
ก็ใส่แบบนี้แหละ
ก็ใส่อย่างเงี้ยโดนน้ำ
ก็เป็นเหล็กไงทองเหลือง
ระยะห้าเมตรฉันว่าฉันยิงบ่ผ่าน
โอ้ย
ระยะห้าเมตรฉันว่าฉันยิงบ่ผ่าน
ระยะห้าเมตรเอาอีพาวอีสัก
ไปยิงคนนู้น
ระยะห้าเมตรฉันว่าฉันยิงบ่ขาด
ยิงเลยมึง
ไม่ตายวะ
ไม่ตายมึง
ยิงไม่ตายวะ
ก็ตายอยู่แล้ว
ระยะห้าเมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดถ้าบ่อยากชะตาขาด
พบกับกิจกรรมสุด exclusive นะคะเราจะพาไปทำอะไร
ยิงหน้าไม้จ้า
ยิงหน้าไม้จ้าสามดอกสิบบาททุกคน
ยิงป้ายิงป้า
ยิง
ยิง
จัดไป
หกดอกนะเอาเลย
ดึงเอาใส่แล้วก็ดึงเลยเหรอคะอ๋อกดเลย มาอุ้ย
อุ้ย
<laughs> พี่เขาย้ายนกเลยค่ะมาดูการใครจะแม่นที่สุดหมายเลขหนึ่งคือใครเชียร์ชะเอมโหวตหนึ่ง <laughs>
ถ้าป่องแดงส่งเข้าประกวดนะคะ
เฮ้ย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 
เชี่ย
ปักตรงไหนอ่ะ
ปักตรงนู้น พี่ต้องเล็งแบบว่าสูงๆหน่อยนะ
ไหน มันปักตรงไหนแล้วของชะเอมพี่ไม่เห็นเลย
พี่ไม่เห็นจริงเหรอ
อ๋อเห็นแล้วตาไม่ดีอ่ะ มาฉันคือคนต่อไปเอาให้พับก่อน
ระยะห้าเมตร
หมายเลขสองน้องพรับนะคะ มาถ่ายภาพนิ่งดิ
บับเข้าไป
ชักไม้
ดูท่าเลี้ยงปืนมานะ
มาดู
เนี่ยตรงกลางเลยน้อง
รหัสอะไรอ่ะ
อุ้ย เริ่มเหรอ
ยิงอย่างนี้เลย
เล็งสูงสูงเล็งสูงสูงเออ
ระยะห้าเมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดถ้าบ่อยากชะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิญชู ที่
เอออันนี้อันนี้เสื้อ
ทำอะไรอะคะ ฮะ ทำอะไรอะ รอกระเทยเหรอ
เล่นเกมดูเกมความรู้สึกหลังจากยิงหน้าไม้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่า ยิงไม่พลาดแน่นอน
รู้สึกยิงหน้าไม้รู้สึกไงบ้าง
ไม่พลาดแน่นอน
ที่กองพัน
ความรู้สึกยิงหน้าไม้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่า ระยะห้าเมตรฉันว่าจะยิงบ้า
รู้สึกไงบ้างยิงหน้าไม้ครั้งแรก
สนุกครับ
ก็สนุกอยู่นะ
ใครยังมาฮือ
เออ
ใครยังมาฮือกับผมเอ้ยสู้นะ
เออใครอยากมาถือเนาะ
เออ ก็ยิงหน้าไม้กันเสร็จแล้วคุณผู้ชม
แต่วันนี้ดีอย่างหนึ่งนะ
อ่ะยังไง
ตอนนี้อากาศไม่ร้อนเนาะ
ใช่วันนี้อากาศสบาย
คือเที่ยวสบายมาก คือเราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนเนาะอยากเชิญมาเที่ยวที่นี่กันบ้างเพราะที่นี่อาจจะยังไม่ดังแต่ว่า
ๆอ่า
ทุกคนจะได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงคอยาวนะคะแล้วอยากจะบอกว่าทุกคนที่เนี่ยน่ารักมาก
ใช่
แล้วก็ friendly เป็นกันเองทุกคนไม่มีการบังคับซื้อหรือว่าอะไรเลยนะให้เราลองใส่ห่วงคอได้ฟรีด้วยนะทุกคนแบบใจดีมากจ้ะของถูกมากด้วย
เลิศ มีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆที่อยากจะมาเที่ยวที่ห้วยเสือเฒ่าที่แม่ฮ่องสอนไหมจ๊ะ
สำหรับใครที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะครับก็ฝากหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่าเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านในดวงใจที่สำหรับจะมาเที่ยวในแม่ฮ่องสอนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวบ้านที่นี่นะคะเขารอต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างดีมากๆเลยนะคะทุกคนช่วยมาแบบอุดหนุนช่วยมาท่องเที่ยวแล้วก็ช่วยมาซื้อของอะไรเงี้ย ของชาวหมู่บ้านที่นี่ด้วยนะคะ
การเดินทางนะคะ ต้องเดินทางผ่านรถยนต์เนาะจากตัวเมืองมาที่เนี่ยหกกิโลนะคะ ไม่ไกลจากตัวเมืองเลย
ไกลจากตัวเมืองเลย
เดินทางผ่านรถยนต์
โดยรถยนต์
เดินทางผ่านรถยนต์ไม่ได้
โดยรถเดินทางจากรถยนต์
เดินทางโดยรถ
เดินทางจากตัวเมืองโดยรถยนต์
อ่าคุณผู้ชมสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะฮะก็สามารถเดินทางมาได้จากตัวเมืองนะครับเป็นระยะเวลาไม่นานมากเพราะว่าที่นี่ห่างจากตัวเมืองประมาณกี่กิโลนะหก
ต้มกะทิ
หกกิโล
กิโลเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมก็สามารถเดินทางได้ตามความต้องการเลยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็สามารถมาได้นะจ๊ะ
ใครมาไม่ถูกนะคะแนะนำว่าเปิดแมปมาตั้งแต่ในเมืองเลยนะเพราะว่าระหว่างทางอ่ะมีสัญญาณสำหรับ อี พี ออกรถของเราวันนี้ที่หมู่บ้านห้วยเสือเฒ่านะคะก็ได้จบลงแล้วค่ะ
สำหรับใครนะครับที่อยากให้เราไปออกรถที่ไหนนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ใต้คลิปนี้เลยจ้า
อ่ะอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นี่เหรอ
ลูกพ่อหลวงหนึ่ง
มึงเหรอลูกแม่หลวงหรือเปล่า
มึงอะลูกพ่อหลวง
ตัวหลวงหรือเปล่า
อะไร โห อุบกว้างขนาดไหนก็วาวอ่ะ นี่ก็ซูมเวอร์
อ่ะฉันจะลองเอง